คือมุนคักแท้แข้งขาเจ้า ฮะ บ่ได้อาบน้ำติ โอ้ยลาย
ส่วนเขาบ่แตก
อ่า อ่าส่วนเขาแตกอย่างเงี้ยมันเนาะ
แตกอยู่ดอก
อันนี้เฮือนเจ้าบ่ อันนี้ซะ หนึ่งข้าวให้พี่น้องให้แม่ให้น้องกินให้พ่อให้แม่ให้น้อง อืม อืม
ไล่
ชื่อไล่บ่
โดย
น้องไล่ อายุจักปีแล้วลูก
ฮอดได้สิบสาม
สิบสามปี เห็นน้องบุญอย่างแรกน้ำตาคือสิไหลเป็นหยัง
ย้อนทุกข์อะไรน้ำตาสิไหล
น้ำทุกข์
โดย
อืม ตุ่มเนาะเอาลองตุ่มบ้างบ้างฮะ ลองตุ่มบ้างบ้าง อ่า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  เอออุ่นบ่
อุ่นอะไร
บ่ได้อาบน้ำสำจักนี่ อยู่กับไผเด้เนาะ โอ้ยโอ้ยอยู่เพิ่งบ่ซั่นน่ะ อาตายแล้วบ่พะยุ
ตัวหนึ่งตาย
ในตัวหนึ่งตาย
โดย
โหเป็นโตเลยพี่น้องเนาะอันนี้เฮาเอาผ้าห่มมาให้เจ้าเด้อ ไปตุ่ม กับลูกเด้อ ฮะ อ่าโจ้มันก็คืออยู่หนึ่งข้าวย่ำนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำย่ำนี่ก็ เป็นแต่หนึ่งอยู่น้อยล่ะ ป๊าแข้งขาเจ้าคือมุนกระโตนแท้บูลูก โมเมนติดหนีน้ำไว้บ่
นี่น้ำมืดก็ไป
ฮะ ติดหนีน้ำจักมือแล้ว ฮะ
ไม่ไม่ต้องเปิดเอา
บ่ลูก ติดหนีน้ำจักมือแล้ว
สอง
สองมือแล้ว <laughs> ติดหนีน้ำสองมือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเอาจุจุจุ สุกแล้วบ่ เออ โอ้ ยังเข่าคือไม่แท้มันไม่คือมีน้ำดำ บ่ เจ้าหนึ่งเองบ่ สายสายเองก็เป็นบ่ เป็นบ่ เออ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  โอ้ยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาทางนี้เปิดภาพมาทางนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ยพบพ่อกับ ช่อง YouTube ปาบุญพี่น้องนะพ่อครับปาบุญอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ เข้ามาในหมู่บ้าน แก้งหลวงเนาะ อ่าที่ว่าทางบุญสาละวันนี่ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ผ่านไปผ่านมาอยู่พี่น้องก็แต่ว่าบ่ได้แว่เนาะ มาบัดนี้ก็ถือโอกาสแว่เนาะแต่พอดีพอดีเนาะทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่าเพิ่นก็ให้ทางบุญนี่ เป็นสะพานบุญให้ ซื้อหมากองุ่นพี่น้องเอ้ยมาให้กับน้อง ปูนาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องปูนา อยู่บ้านแก้งหลวงเนาะหลายผู้หลายคนก็สิได้รับได้ฮู้แล้วก็ได้ติดตามรับชมน้องเพิ่น อ่ามาอยู่ว่าซั่นเนาะแต่ว่าทางของบุญนี่ยังบ่เคยได้เข้ามา อ่าสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามทางตัวน้องจักเทื่อพี่น้องเพราะได้แต่เบิ่งในคลิปเนาะ อ่าส่วนนั้นก็บุญก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะไปทางอื่นทางไกลเนาะมาจากฝั่งไทยเนาะ ก็พอดีไปเห็นอีหลาน้อยเนาะหนึ่งเข่าเป่าไฟอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป่าคือบ่ได้เป่าดอกลมเป่ามาเนาะอ่า รุ่นก็เลยย่างเบิ่งก่อนพอดีบุญก็มีผ้าห่มเนาะ ผ้าห่ม อ่าจากแม่ตู้ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะบุญก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพื่อน เนาะบุญก็ไปเลาะตลาดของเช้านี่แหละเนาะ หาซื้อผ้าห่มมา เพื่ออยากให้จับนี่แหละ แต่หลังคาเฮือนเนาะ อ่ามีจักหลังคาเฮือนพี่น้องให้จักผู้ละ พื้นสองพื้นก็ว่ากันไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าเอาพี่น้องเนาะ กราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวัน พี่น้องเลยเนาะ อ่า บัดคำมาบัดเย็นว้อยว้อยอยู่ว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะเย็นจ้อยจ้อยอยู่ อ่า นี่บาทนี่พี่น้องเลยเนาะเออกล้องเจ้าแจ้งคักเนาะ อ่า
เอ้า เปิดมาเจอเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ย
อ่า เนาะ เจอกันพอดีพี่น้องเลย
โอ้ อ่ะ สบายดี
สบายดีเด้
เนาะ
อสบายดีพี่น้อง
อ่า
สบายดีอีก
แล้วเรียบร้อยเจ้า
ยังเขาก็มาฮอดนี่
เออ
ก็มาฮอดถ้าเยี่ยมน้องปูนาบ่
อ่าๆๆแล้วข้อยก็มาเบิ่งนี่นะนี่
อ่า เนาะ หลังคาเราก็จะไปแหละพี่น้องเลย
<laughs> อันนี้อันนี้เจ้าเนี่ยเบิ่งนี่ซื่อๆเด้อนี่
บ่
เจ้าไปเบิ่งอีกข้างกันเด้อ
อ๋อแล้วอยู่กับไผนี่
ลูกชายสี่คน
อ่า
อันนี้ก็นี่ลูกกก แต่ว่าทำใจหน่อยหนึ่ง
เป็นยัง
ลูกเราก็เว้าลาวบ่ค่อยได้ เนาะ
เออ
อ่า ใหญ่อยู่แต่ว่าเว้าลาวบ่ได้
โอ้ อ่า
แล้วก็ทั้งพ่อก็หูหนวกแหน่หน่อยหนึ่ง
เอ้า
เนาะแม่ก็
มีแต่แนวโฮมแท้อันเนาะ
แม่ <laughs> ทั้งแม่ก็รู้ลาวแหน่บ่รู้ลาวแหน่มันก็ถามก็อยากอันนั้นแหน่
อ่า อืม
ข้อยพอได้น้องน้อยเพิ่นกิน
อืมไผ
เป่าให้พู้
ไปละ
อ่า
อื
หลานเลาแต่ว่าเว้าภาษาลาวเพิ่นไป
ม
ขายอันน่ะผักกับน้องปูนา
อ่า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 
ก็เลยรู้จักภาษาลาว อ่าเว้าภาษาลาวนี่โอ้ยไหลลู่ไหลลวง
โดย
อ่าบ่คือทางนี้จักติ
อื
เนาะ
ม
ไปซะข้อยไปเด้อ
โดยโดยโดยไปไป
เด้อสบายดีเด้อพี่น้อง
ไปไปไปสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
เนาะ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม คุณขึ้นไปเบิ่งอยู่พอดี และนั่นไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องนะทางเฮือน อ่าอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งก่อน
อ่ะสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่บุญก็ลำ
อ่า มาถามท่านก่อนพี่น้องเลยสบายดีล่ะ เออป้าแข้งขาเจ้าคือมุนคักแท้ลูก ฮะ คือมุนคักแท้แข้งขาเจ้า ฮะ บ่ได้อาบน้ำติ โอ้ยลาย
หนาว
มันหนาว หนาวก็เลยบาปบ่ เออเจ้าชื่อได้ไดลูก
นางอาเจียง
ฮะ
นางอาเจียง
นางอาเจียง เออใช้เฮือนเจ้า
นี่
เอออยู่กับไผลูก
อยู่กับพ่อแม่
พ่อแม่กับไผอีก
ยาย
ยายไผอีก
น้อง
น้องจักคน
สอง
น้องสองคน เออเจ้าผู้เจ้าผู้กกบ่ เออหนึ่งเข่าเป่าไพ่อยู่พี่น้องเนาะ อืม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  โอ้ยเนาะ อ่า เห็นจะได้นอนพี่น้องเลยบาบุญมีผ้าห่มเอาบ่ เอาบ่ อ่า ได้ได้ได้ แจกผ้าห่มพี่น้องเลยเนาะ อ่า มีจักหลังคาเฮือนเด้พี่น้องเลยเนาะ ก็จะมีหลายอยู่ ที่ทั้งพุ่นก็แม่นก็มีคือกัน เนาะ อ่า อืม ทั้งในเฮือนไผสิลูก มีคนอยู่บ่ อ่าเดี๋ยวบุญไปเอาผ้าห่มให้ก่อนเด้อ อ่าพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวบุญไปเบิ่งผ้าห่มอยู่รถก่อนเนาะ มาแจกจ่ายให้กับเพิ่นก่อนเนาะพอได้ ตุ่ม อุ่นๆนะพี่น้องเลย อืม บ้านแก้งหลวงเนาะ เออ ก็มีเฮือนใหญ่หลายหลังอยู่พี่น้องเนาะแล้วก็เฮือนน้อยก็มีอยู่ปนปากันไป มีจักพื้นบ้างเนาะ อืม อึ๊บ อ้าว แดดเริ่มออกมาแล้วแค่แน่ ไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าเอาผ้าห่มไปให้เพิ่นก่อน อืม เห็นจูก็จอดอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่า ใช่ละ ใช่น้องอาเจียงนะ อาเจียงเอ้ย ฮะ เฮือนไหน เฮือนหลังน้อยๆนี่ โอ้มันสิเทมันสิล่มแล้วนี่เนาะ โอ้ย ช่างมาอยู่แท้เฮือนหลังน้อยๆนี่เนาะ คือบ่อยู่เฮือนใหญ่ ฮะอาเจียงเอ้ย สายเข่าอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ เออเพิ่นขึ้นมาพี่เนาะ เพิ่นกำลังทรายเข่าอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย ใช้เบาๆเสียงเอ้ยเบาพอน้อยไปนึงเด้อ ให้มันเบิ่งก่อน โอ้ กำลังทรายเข่าอยู่ทรายไว้ลูกหลานทรายแล้วมาหาหน้าบ่าวเด้อ อ่า เราบ่ได้อาบน้ำสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นว่าฝากไว้เพิ่นว่าติดหนี้
ที่นี่
อ่า
ดอกเบี้ยสูง
อืมโดย เอาซะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เบาน้อย จับกล้องให้ก่อนพี่น้องก็สิเลือกผ้าห่มให้น้องเพิ่นก่อน มีมีผ้าห่มมา แจกเนาะเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย พอได้แก้คัดเนาะ ยามนี้มันยามหนาวเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้บ่ได้แก้ย้อนได้บ่น้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม ใช้แล้วแล้วบ่ลูก อ่าใช้ไว้ใช้ไว้ อ่า มันฮ้อนนี่เร่งให้เราใช้ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
ส่วนเขาบ่แตก
อ่า อ่าส่วนเขาแตกอย่างเงี้ยมันเนาะ
แตกอยู่ดอก
อันนี้เฮือนเจ้าบ่ อันนี้ซะ เฮือนเจ้าคือกันอ๋อนี่เฮือนไผ่เนาะเฮือนครัว อืม มันมีจักพื้นอยู่นี่พี่น้องหนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดพื้น เจ้ามีจักคนก็อยู่เฮือนเนี่ย อืม นี่พี่น้องใส่เข้าก็เป็นเนาะ อ่า ถูกเพดานเล่าก็ได้ อ่า แล้วล่ะบ่ คือสายโดนแทะเข้ากะ <laughs> อ่า อืม เอาใส่เข้า อ่า อืม ปั้นคักแท้ลูกบ่ปั้นละก็ได้มันเหนียวนะฮะ พอแล้ว เอาปั้นคักกันเลย <laughs> อ๋อ หนึ่งข้าวให้พี่น้องให้แม่ให้น้องกินให้พ่อให้แม่ให้น้อง อ่าน้องอาเจียงว่าซั่น อืม โอ้เราปั่นคักอะไรพี่น้อง อืม เออ คักบัดนี่ อืม โอเค เอาพี่ลงมาลุมฮะนาบ่าวพี่เด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ โอ้ เชียวดีปานใดกันเรากัน
ลองได้หล่อได้
เนาะ
หล่อลื่น
รอลื่น
หล่อลื่น
อืมเอาพี่ลาพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เรา อ่าฝากไว้เนาะสองมื้อน้ำก็ได้บ่ได้อาบ อืม มาลงมาตุ่มเอาหน่อยไว้ ตุ่มพรมให้หน่อยมา น้ำอาบก็ตุ่มพรมให้เนาะ อืม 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 คักปะเดี๋ยวเนาะ โอ้ย นี่ เอากำเอา <laughs> เออจะมีผ้าห่มจะพื้นอยู่เฮือนนี่ ฮะ
คืนเดียว
พื้นเดียว
โดย
อ๋อพื้นเดียวห่มจะคน ตุ่มจะคน
สามคน
อ๋อ พี่น้องนะเดี๋ยวบุญให้สองพื้นเด้อ ให้น้องจะแน่เด้อ ตุ่มกับน้องเด้อ
โดย
อืมเอา อืมเก่งเก่งเก่งพี่น้องอันหนึ่งเข้ายังก็เป็น ไปเมื่อให้ชูน้องน้องบ่ผูกสรุปสุลาบนะ ฮะ ไปเมื่อเฮือนลูกเด้อตัวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออน้องอาเจียงพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะพี่น้องกันไปทางอื่นต่อบาทนี่ เลาะขายผ้าห่มก่อน ผ้าห่มเด้อ พื้นละชามันกีบเด้อ
พากันลุกขึ้นเฮือนไว้ตุ้มโฮมไว้บ่คาด
อ่า
แต่ว่ามาเด้อ
อืม ผมพื้นละชาพันเด้อ พี่เขาเบิ่งทางพี่กรพี่น้องมีบ่ทางนี้เนาะ สบายดี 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 คนอยู่เฮือนบ่ เออลงมาพี่ลงมาพี่ ลงมาพี่ ตะกูตะกู เออ อ่าจ้ะเป็นยังไง อืม สบายดี
สบายดี
เออ เจะอยู่กับไผเนี่ย
อยู่ผู้เดียวแหละ
เอ้า
อยู่ผู้เดียว
คืออยู่ผู้เดียว
โดยแม่ไปเฮ็ดงานจีน
แม่เพจงานจีน
โดย
อ๋อ บัดเบิดในครอบในครัวเจ้านี่มีอยู่กันจักคน
ห้าคน
ห้าคน อ้าโธ่ คืออยู่หลายแท้เนาะมีไผแหน่ลูก
นะ
มีไผแหน่
อ้าย น้อง
อืม เจ้ามีพ่อมีแม่บ่
โดย
อืมเจ้าเป็นคนลูกกกบ่
บ่แม่นอ้ายข้อยลูกก
อ่า อืมๆๆๆเฮาขอโทษเด้อเฮาชื่อบ่าวบุญ
โดย
สาละวันเด้อเจ้าชื่อหยัง
ชื่อไล
ชื่อหยังเกาะ
ชื่อไล
น้องไหล
โดย
ไหลคือน้ำไหลนี่บ่
<laughs> บ่แม่นชื่อไลหั้นเด้
ฮะ ชื่อไลบ่
โดย
อ่าน้องไล อายุจักปีแล้วลูก
ฮอดแล้วสิบสาม
สิบสามปี อืม สามปีพี่น้องเอ้ย คือในเรือนซานเจ้านี่อ้ายยังอ้ายพี่น้องเจ้านี่มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
ยัง
อืม
อ้ายข้อยยังเป็นบ่าว
อืม เจ้าสิบสามปีเนาะ
โดย
อืม อันนี้แม่นดินดอนตอนหญ้าจะเบิดเลยบ่
บ่แม่นดินข้อยดินเขา ข้อยบ่มีดิน
เอ้า แต่นี่อยู่ยำไผซั่นลูก
อยู่ดินดินนาบ่าว
อยู่ดินน่ะบ่าว
โดย
อ่า อันนี้ เสื้อ เสื้อผ้าเจ้ามอมแมมเนาะไปเฮ็ดหยังมานี่ลูก
โดย อยากไปเฮ็ดงานจีนแต่ พ่อแม่จึงบ่ให้ไป
พ่อแม่บ่ให้ไปเป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้ไป
โดย ข้อยให้อยู่เรือน
เพิ่นให้อยู่เรือน
เบิ่งไก่เบิ่งเป็ด
อืม อืมๆอันนี้คือ สวนผักสวนหญ้าหยังของเจ้าบ่เจ้าปลูกบ่
โดย
อืม
ข้อยปลูกเองหั้นแหละ
อืมๆปลูกเอง อ๋อพี่น้องเอ้ย คือพ่อแม่น่ะไปเฮ็ดงานจีนเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมคือจะมีอ้ายลูกลูกกกเนาะต่อมาน่ะเจ้าบ่
โดย
แล้วก็มีน้องอีกบ่
น้องมีไปเลี้ยงงัวแล้ว
อ่างัวเจ้าเองบ่
บ่แม่นงัวเขาเราเลี้ยง
เลี้ยงรับจ้างนี่
โดย
เลี้ยงเอาลูกเพิ่นนี่บ่ อ่า เอาบ่ผ้าห่มน่ะบ่าวเอาผ้าห่มมา
อ้าว
ผืนละสามพันนะ ฮะ
<laughs> บ่มีเงินและถึงละสาวพัน
อืมแต่อาทิตย์นี้ก็ได้ เดือนหน้า
บ่มีเงินและสิ่งนี้
เดือนหน้ามาเอา เจ้าได้งานจีนแล้วจั่งมาเอาก็ได้ข้อยมาเอาเงินนำเจ้าก็ได้ไปเฮ็ดงานจีนเทื่อหนึ่งน่ะได้เท่าใด
แสนห้า
แสนห้าหั้นเดะยังเหลืออยู่แสนสามพู้นให้บุญสามพันก็พอเด้อ เนาะ
บ่มีเงินและ
<laughs> อยู่เรือนนี่มีผ้าห่มจักผืน
บ่มีและผ้าห่ม
อืม
มีแต่ผ้าห่มเขานอนนั่นแหละ
ห่มเขานอน
โดย
อ่า ก็แล้วผ้าห่มเนาะ เออๆๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นน้องบุญแรกๆน้ำตาคือสิไหลเป็นหยัง
ย้อนทุกข์นั่นแหละน้ำตาสิไหล
มันทุกข์
โดย
อืม คือเฮือนชานเจ้ามีไร่มีสวนบ่
บ่มีแหละสวน
อืม
มีแต่สวนเดียวน้อยเดียวหั้นแหละสวน
อืมมีไร่บ่
ไร่ก็บ่มี
คือข้าวกินแต่ละมื้อน่ะเฮ็ดได้ซะลูก
ไปเฮ็ดงานจีนซื่อๆ
เฮ็ดงานจีนแล้วก็มานี่เนาะ
โดย
อืมอืมๆโอ้ยซะเฮาซั่นนะบ่าวสิเอาผ้าห่มไว้ให้เด้อ
โดย
อ่าไว้ตุ้มเนาะอาบน้ำแล้วตุ้มเนาะเอาลองตุ้มเบิ่งเบิ่งฮะลองตุ้มเบิ่งเบิ่งอ่าๆๆเอออุ่นบ่
โดย อุ่นหั้นแหละ
บ่ได้อาบน้ำนี่สำจักนี่
ยัง
เมื่อวานนี่อาบบ่
อาบอยู่
<laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่
ขอบใจเด้อ
โดยอันนี้บ่แม่นของบ่บุญดอกเป็นของแม่ตู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นเด้อขอบใจเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
เออขอบใจเด้อแม่ตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะเออเอาบ่ค่อยเป็นเป็นหยังบ่ได้เรียนบ่ลูก
บ่
อืมใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยังใหญ่ขึ้นมาเป็นสาว
จักแหละ
อืมชื่อน้องไลเนาะ
โดย
อืมๆๆๆภาษาเดี๋ยวบุญไปทางอื่นก่อนเด้อซะเด้อมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
อาๆๆไป <laughs> โอ้ยพี่น้องผมมอมแมมเบิดเนาะเฮ็ดหยังอยู่เทิงนึ่งข้าวบ่
โดย
เออภาษาบ่ไลมาทางพี่มาแจกผ้าห่มก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเละเนี่ย
เฮ้อหยังนี่ฮัลโหลสบายดีชายเอ้าสบายดีโอ้ <laughs> เลออยู่กับไผเด้เนาะโอ้ยโอ้ยอยู่เพิ่งบ่ซั่นน่ะ
มันก็อยู่อะไรแล้ว
เอาตายแล้วบ่พายุเอาไปบ่โอ้อ้าวพี่น้องเอ้ยอืมเป็นบ่อะไรเบาหน่อยเนาะโพดโพสบายดีบ่ครับ
โดย สบายดี
เอออยู่กับไผนี่ลูก
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่
อยู่กับพ่อ
อยู่กับแม่อยู่กับพ่อ
โดย
อ๋อมีแต่ผู้ชายบ่เลยบ่นี่น่ะ
โดยมีแต่ผู้ชายสี่คน
ผู้ชายสี่คน
โดย
เป็นยังคือบ่มีผู้หญิง
บ่มีเลย
อ้าว
ผู้หญิงได้หนึ่งได้หนึ่งตาย
แล้วหนึ่งตาย
โดย
โอ้ไปใส่หาขออนุญาตนี่ละโอ้ตะตะโอ้ก็ก็ก็ยังนี่พี่น้องเอ้ย
ไปเลย
จับแม่นว่าเนี่ย
เขาจับ
เอาเด้อ
รถอ่ะบ่เป็นหยังดอก
อ่าไปขึ้นไปบ่นี่จ้ะโอ
หาโม้เมนต์ดูนี่
สบายดีอ้าย คนบ่อย
เขา
เข้า โอ
เขาบ่มี
้ อืมตะกู้ตะกู้นั่งไงดิ เออโธ่ อ๋อ
เขาบอกไปนี่
ใช้ผู้ใดเป็นลูกเจ้าแน่น่ะชี้มือขึ้นเบิ่ง
นี่นี่หมด
เจ้าน่ะบ่แม่นบ่
บ่แม่นเขาบอกบ่ฮู้ภาษา
บ่ฮู้ภาษาลาวเจ้ามาแปลให้บ่
โดย โดย
โอ้ อ๋อ หูยผู้หญิงเลยเนาะ
บ่มีเลย
มีเลย
ได้ตัวนึงตัวนึงตาย
ได้ตัวหนึ่งตาย
โดย
<laughs> พวกเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อนี่บ่บนอยู่บนนอนน่ะเฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
โดยนี่เชือ
ฮะ
เชือก็บ่มี มีแต่เชือเขาให้
อ๋อ เออ
มีแต่เชือเขา
มันหนาวลมนั่นนี่มันอยู่จังได๋นี่น่ะมันบ่หนาวแฮงบ่
หนาวแห้ง
อ๋อ
ฝนตกกับฝนหมดถึง
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ จักปีแล้วอยู่นี่นะเอ้ย
หลายปีแล้ว
เออ เจ้าเว้าภาษาลาวบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลย
ได้เลย มันบ่ได้มันเว้าบ่ได้
อ๋อ
หาใครปักหาใครเคยใครพักกันน้องปูนา
อ๋อ
หาเป็น
เจ้าเคยไปขายผักน้ำปูนาเจ้าก็เลยเป็น
โดย โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เกิดเจ๊เอาคนเดียวแบบงานต่อ
เฮาชื่อบาบุญสาละวันเด้อ
โดย
โดย
เจ้าชื่อหยัง
เสื้อสอบ
ฮะ สีสว่างเจ้าเด้
เสื้อรีด
ฮะ
รีด
อาริส
โดย
อ่าอันนี้เด้
มีสาง
สร้าง
ชะตาง
สตาง
บาง
บาง
บอเอีย
บาเอีย
เบีย
เบีย
โดย
โอ้เมาแล้วนี่เบียร์นี่เนาะ
โดยนี่มันตก เฮือนนี่ซองนี่ตกคำเลย
ตก ตกเครือเลย
ตกเลย
โอ
ตกเป็นอันนี้
้
เป็นอันนี้
อ่า กินข้าวกับหยังอ่ะน่ะแจ่ว โอ้ยใส่เบิ่งอ่ะเบาบ่น้อย
บ่มีเขา บ่มีข้าว
อันนี้บ่ข้าวน่ะแจ่ว
โดย
แล้ว
อ๋อ
บ่มีอาหารกิน
ทะลุปูโป่งเนาะพี่น้องอ่ะ
กินกับมะเขือ
กินข้าวเพชร
โดยบ่มีข้าวก็กินแต่
อืม
หน่อไม้
ใช้เพื่อนเจ้าน่ะ
นั่นอยู่พูนเฮือนเฮา
บ่
อยู่พูน
อยู่ผู้
โดย
อืมไกลบ่
ไกล
ไกล
บ่ไกลนะบ่ไกล
เฮือนหลังใหญ่ๆนั่น
นี่ลังชำนี้นี่
โอ้โดยโดยอันนี้เฮาเอาผ้าห่มมาให้เจ้าเด้อ ไว้ตุ่ม กับลูกเด้อ อ่ะ เออ
ได้
เอาให้สองพื้นเด้อ อ่ะ
ใจ
เออ
ตกใจ
เออ
ใจไร
เอออันนั้นผ้าห่มบ่พอนอนเจ้าน่ะมุ้งก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
อ้ายบ่ได้มีเงินไปหาซื้อผักกาดจาดมาแอมให้ลูกบ่
บ่มี
บ่มีเงินซื้อ
เป็นหูหนวกพอเป็นหูหนวก
หู หูหนวก
โดย
อ๋อหูหนวกอีก
โดย
เงินก็บ่มี เฮือนก็บ่มี
อืม
อยากได้เฮือน
อยากได้เฮือน
โดย
โอ้ย ดินไผนี่อยู่นี่น่ะ
ดินดินเฮานี่
ดิน
ดินเจ้าบ่
โดย
บ่แม่นดินพ่อแม่เจ้าบ่
ดินดินพ่อแม่
ดินพ่อแม่
ในอนาคตก็เป็นเจ้าแล้วเนาะ
มัน มันบ่ฮู้ภาษา มันบ่ฮู้ภาษา
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อ มื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่มีธงยังชีพมีข้าวมีหยังหมดบ่บุญมากมื้อหน้าบุญสิมาให้เด้อ
เขาก็บ่มีหมดต้นก็หมดตายแล้ว
เออ อืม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  โอ้ยพี่น้องอันนี้บ่ข้าวกินน่ะ
เฮาก็บ่มี
ไผมาให้นี่ ทีมงานนี่บ่ อืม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 
เฮาก็บ่มีฟัง
ดีแล้วเนาะ อืมอืม ปวดอยู่บนนอนพี่น้องเนาะ อืม
มันเหี่ยว
ไปสาวบุญเฮาไปทางอื่นก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงมื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ขอบใจเด้อ้
โอ ยบ่เป็นหยังเจ้าซื้อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อหัน
ซื้อหำ
หัน
หัน
โดย
อรหันนี่บ่
โดย
อืมเจ้าคือว่าเก่งแท้ เจ้าเป็นหยังกับน้องแพนเป็นน้องอันน่ะน้อง
ปูนา
น้องปูนาน่ะ
เขาไปขายผัก
เป็นหมู่ไปขายผักซื่อๆบ่
โดย
อืมแม่นผู้บ่าวผู้สาวบ่ บ่แม่นเจ้าเป็นผู้บ่าวแล้วบ่
บ่แม่น
อ๋อจะมีผู้สาวเลย มีผู้สาวแล้วบ่
บ่
เออไป ไป โอ้ไปไว้ดิพี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวบ่าวบ่าวหันเนาะ
โดย
อืม อ่า ไปพี่น้องแถวนั้นมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ ใช้เฮือนเจ้าอยู่ไส
อืมอืม
ผู้ ไก่แท้
อืม
โอ้ เจ้ามีเจ้านอนเจ้านอนกับไผเจ้านอนน่ะ
นอนกับพ่อ
นอนกับพ่อ
โดย
บ่ได้นอนกับแม่บ่ซะ
แม่
ฮะ
แม่ก็นอนนำกันแล้ว
แม่ก็นอนนำกัน
โดย
โอ้ พ่อกับแม่นอนนำกัน
โดย
ฮะ ลูกเจ้าบ่นี่ คือว่าเก่งแท้ ฮะขอ
เคยไปขายผักนะแม่นี่
บ่
เออแม่มันแหละนี่
โอ้เป็นแม่ค้าพ่อค้าเนาะก็เรียกว่าเก่ง โอ้พี่น้องเอ้ยพ่อค้ารอได้นี่ อืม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  เจ้ามีบ่ผมเจ้าเกินเจ้ามีบ่
บ่มีมีแต่หน่อยหนึ่ง
มีตอนหนึ่งเอาบ่นะบ่าวจะให้ เอาบ่
เอา
อืม อ่ะ
หัดคอเลยหัดคอ หัดคอเลย
อรหันต์พี่น้องเอ้ย
ใจเด้อ
โดยบ่เป็นหยังเออ ไปซะโอเคพี่น้องอะเนาะก็มาแจกจ่ายผ้าห่มผ้าแพรเนาะอยู่
โดย
เฮือนซานพ่อแม่พี่น้องนี่แหละอยู่บ้านแกงหลวงเนาะแล้วก็สิเข้าไปหาน้องปูนา แม่นบ่
แม่น
แล้วจังต่อกันอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็แจกจ่ายผ้าห่มเป็นเบื้องต้นเนาะขอบคุณทางแม่ตู้จากต่างประเทศเด้อเนาะ โอ้ ขอบใจแม่ตู้
ขอบใจแม่ตู้
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
ปีใหม่สิเข้ามาแล้ว
โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ก็
สาธุ
ชา
อ่าเก่งหลายเนาะ
โดย
อืม เจ้านายพานำบาไปหาน้องปูนานี่เด้อ
โดย
โอเค
โอเค
ขอบใจ
ใจเด้อ
เออ
ใจละลาย
<laughs> โอเคสำหรับพี่น้องขอบคุณมุกใจหลายเด้อทั้งแม่ตู้เนาะคลิปนี้ขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะบ๊ายบีาย
สวัสด บาย